ตาเอ แทนคุณ อะไรลูก ตาเอ กินเลย หำกินเลยแล้ว ครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ฮะ
อร่อย
แม่กินหน่อยแล้ว แทนคุณ แม่กินหน่อย อะไรลูก มาลูกอ่ะ อันนี้ครับ อร่อยไหมครับ อร่อยจังเลยครับ อร่อยไหมครับ แทนคุณ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยจังเลยครับ